พระนางสุภัทธาเทวีเข้าเฝ้า 265 อานนท์ครั้นล่วงไปหลายปีหลายร้อยปีหลายพันปี พระนางสุภัทธาเทวีทรงดำริดังนี้ว่า นานแล้วที่เราได้เข้าเฝ้าพระเจ้ามหาสุทัศนะ ทางที่ดี เราควรเข้าเฝ้าพระองค์อีก จึงรับสั่งเรียกพระสนมมาตรัสว่า มาเถิดเธอทั้งหลาย จงอาบน้ำสระผมห่มผ้าสีเหลือง นานแล้วที่เราได้เข้าเฝ้าพระเจ้ามหาสุทัศนะ เราจะเข้าเฝ้าพระองค์อีก เราจะเข้าไปเฝ้าพระองค์อีก พวกพระสนมทูลรับสนองพระราชสวนีแล้วอาบน้ำสระผม ห่มผ้าสีเหลืองเข้าไปเฝ้าพระนางสุภัทธาเทวีถึงที่ประทับ ทีนั้นพระนางสุภัทธาเทวีรับสั่งเรียกปรินายกแก้วมาตรัสว่า พ่อปรินายกแก้ว ท่านจงจัดหมู่จตุรงคินีเสนาให้พร้อม นานแล้วที่เราไม่ได้เข้าเฝ้าพระเจ้ามหาสุทัศนะ เราจะไปเข้าเฝ้าพระองค์อีก ปรินายกแก้วทูลรับสนองพระราชสวนีแล้ว จัดหมู่จาตุรงคินีเสนา ไว้ให้เรียบร้อย กราบทูลพระนางสุภัทธาเทวีดังนี้ว่า ขอเดชะพระเทวี ข้าพระพุทธเจ้า จัดหมู่จตุรงคินีเสนาพร้อมแล้ว ขอพระองค์จงทรงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า จากนั้นพระนางสุภัทธาเทวีพร้อมด้วยหมู่จตุรงคินีเสนา และพระสนม ได้เสด็จเข้าไปยังธรรมปราสาท ขึ้นสู่ธรรมปราสาท เข้าไปยังเรือนยอดมหาวิยูหะ ประทับยืนเหนี่ยวบานพระทวารเรือนยอดมหาวิยูหะอยู่ ลำดับนั้น พระเจ้ามหาสุทัศนะทรงสดับเสียง จึงทรงดำริดังนี้ว่า เสียงอะไรหนอ เหมือนเสียงของหมู่มหาชน จึงเสด็จออกจากเรือนยอดมหาวิยูหะ ทอดพระเนตรเห็นพระนางสุภัททาเทวี ประทับยืนเหนี่ยวบานพระทวารอยู่ จึงตรัสกับพระนางสุภัททาเทวีดังนี้ว่า เทวี เธอหยุดอยู่ที่นั่นแหละ อย่าเข้ามาเลย รับสั่งเรียกราชบุรุษคนหนึ่งมาตรัสว่า พ่อผู้เจริญ มาทางนี้ พ่อจงนำบัลลังก์ทองจากเรือนยอดมหาวิยูหะ ไปตั้งในสวนตาลทอง ราชบุรุษนั้นรับสนองพระราชดำรัสแล้ว เชิญบัลลังก์ทองจากเรือนยอดมหาวิยูหะ ไปตั้งไว้ในสวนตาลทอง จากนั้น พระเจ้ามหาสุทัศนะทรงสำเร็จสีหไสยา โดยพระปรัตเบื้องขวา ช้อนพระบาทเหลื่อมพระบาท ทรงมีสติสัมปชัญญะ 166 อานนท์ ลำดับนั้นพระนางสุภัททาเทวีทรงดำริดังนี้ว่า พระอินทรีย์ของพระเจ้ามหาสุทัศนะผ่องใสยิ่งนัก พระชวีวันบริสุทธิ์ผุดผ่อง เท้าเธออย่าได้สวรรคตเลย จึงกราบทูลดังนี้ว่าขอเดชะ พระองค์ทรงมีเมืองขึ้น 84,000 เมือง มีกรุงกุสาวดีราชธานีเป็นเมืองหลวง โปรดทรงพอพระทัยเมืองเหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีปราสาท 84,000 องค์ มีธรรมปราสาทเป็นที่ประทับ โปรดทรงพอพระทัยปราสาทเหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีเรือนยอด 84,000 หลัง มีเรือนยอดมหาวิยูหะ เป็นที่ประทับ โปรดทรงพอพระทัยเรือนยอดเหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีบัลลังก์ 84,000 บัลลังก์ เป็นบัลลังก์ทอง บัลลังก์เงิน บัลลังก์งา บัลลังก์แก้ว บุษราคัม ลาดด้วยพรมขนสัตว์ชายยาว ลาดด้วยสักหลาด ลาดด้วยผ้าปักลวดลาย ลาดด้วยหนังกวางอย่างดี มีพนักสูง หุ้มด้วยสีแดงทั้งสองข้าง โปรดทรงพอพระทัยบัลลังก์เหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีช้าง 84,000 ช้าง มีเครื่องประดับทอง มีธงทอง คลุมด้วยตาข่ายทอง มีพญาช้างตระกูลอุโบสถ เป็นช้างทรง โปรดทรงพอพระทัย ช้างเหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีม้า 84,000 ม้า มีเครื่องประดับทอง มีธงทอง คลุมด้วยตาข่ายทอง มีพญาม้าวลาหกเป็นม้าทรง โปรดทรงพอพระทัยม้าเหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีราชรถ 84,000 คัน หุ้มด้วยหนังราชสีห์ หุ้มด้วยหนังเสือโคร่ง หุ้มด้วยหนังเสือเหลือง หุ้มด้วยผ้ากำพลเหลือง มีเครื่องประดับทอง มีธงทอง คลุมด้วยตาข่ายทอง มีเวชยันต์ราชรถ เป็นรถพระที่นั่ง โปรดทรงพอพระทัยราชรถเหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีแก้ว 84,000 ดวง มีมณีแก้วเป็นชั้นยอด โปรดทรงพอพระทัยแก้วเหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีสตรี 84,000 นาง มีนางแก้วเป็นหัวหน้า โปรดทรงพอพระทัยสตรีเหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีคหบดี 84,000 คน มีคหบดีแก้วเป็นหัวหน้า โปรดทรงพอพระทัยคหบดีเหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีกษัตริย์ผู้สวามิภักดิ์ 84,000 องค์ มีปรินายกแก้วเป็นหัวหน้า โปรดทรงพอพระทัยกษัตริย์เหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีโคนม 84,000 ตัว ที่พร้อมจะให้น้ำนมจนสามารถเอาภาชนะรองรับได้ โปรดทรงพอพระทัยโคนมเหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีผ้าโขมพัดเนื้อดี ผ้าฝ้ายเนื้อดี ผ้าไหมเนื้อดี และผ้ากำพลเนื้อดีรวม 84,000 โกฏ โปรดทรงพอพระทัยผ้าเหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีสำรับ พระกยาหาร ที่มีคนนำมาถวายทั้งเช้าและเย็น 84,000 สำรับ โปรดทรงพอพระทัยสำรับพระกยาหารเหล่านี้ โปรดทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด พระเจ้ามหาสุทัศนะทรงเกิดความสังเวช 267 พระอานนท์เมื่อพระนางสุภัททาเทวีกราบทูลอย่างนี้แล้ว พระเจ้ามหาสุทัศนะได้ตรัสตอบดังนี้ว่า เทวี เธอพูดทักทายเราด้วยสิ่งอันน่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจมาช้านาน แต่มาครั้งสุดท้าย เธอทักทายเราด้วยสิ่งอันไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจเลย พระนางสุภัททาเทวีทูลถามว่า หม่อมฉันจะกราบทูลอย่างไรเล่า จึงจะพอพระทัยเพคะ ท้าวเธอตรัสว่า เทวี เธอจงทักทายเราอย่างนี้ว่า ขอเดชะ ความพลัดพรากความทอดทิ้งความแปลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นจากของที่รักของชอบใจทุกอย่างจะต้องมี พระองค์อย่าสวรรคตทั้งที่ทรงมีความอาลัยอยู่เลย เพราะการสวรรคต ของผู้ยังมีความอาลัยเป็นทุกข์ การสวรรคตของผู้ยังมีความอาลัยบัณฑิตติเตียน พระองค์ทรงมีเมืองขึ้น 84,000 เมือง มีกรุงสาวัตถีราชธานีเป็นเมืองหลวง โปรดทรงละความพอพระทัยเมืองเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีปราสาท 84,000 องค์ มีธรรมปราสาทเป็นที่ประทับ โปรดทรงละความพอพระทัยปราสาทเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีเรือนยอด 84,000 หลัง มีเรือนยอดมหาวิยูหะเป็นที่ประทับ โปรดทรงละความพอพระทัยเรือนยอดเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีบัลลังก์ 84,000 บัลลังก์ เป็นบัลลังก์ทอง บัลลังก์เงิน บัลลังก์งา บัลลังก์แก้วบุษราคัม ลาดด้วยพรมขนสัตว์ ชายยาว ลาดด้วยสักราช ลาดด้วยผ้าปักลวดลาย ลาดด้วยหนังกวางอย่างดี มีพนักสูง หุ้มนวมสีแดงทั้งสองข้าง โปรดทรงละความพอพระทัยในบัลลังก์เหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีช้าง 84,000 ช้าง มีเครื่องประดับทอง มีธงทองคลุมด้วยตาข่ายทอง มีพญาช้างตระกูลอุโบสถเป็นช้างทรง โปรดทรงละความพอพระทัยเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีม้า 84,000 ม้า ทรงมีเครื่องประดับทองมีธงทอง คลุมด้วยตาข่ายทอง มีพญาม้าวลาหกเป็นม้าทรง โปรดทรงละความพอพระทัยม้าเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีราชรถ 84,000 คัน หุ้มด้วยหนังราชสีห์ หุ้มด้วยหนังเสือโคร่ง หุ้มด้วยหนังเสือเหลือง หุ้มด้วยผ้ากำพลเหลือง มีเครื่องประดับทอง มีธงทอง คลุมด้วยตาข่ายทอง มีเวชยันต์ราชรถเป็นรถพระที่นั่ง โปรดทรงละความพอพระทัยราชรถเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีแก้ว 84,000 ดวง มีมณีแก้วเป็น ชั้นยอด โปรดทรงละความพอพระทัยแก้วเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีคหบดี 84,000 คน มีคหบดีแก้วเป็นหัวหน้า โปรดทรงละความพอพระทัยคหบดีเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีกษัตริย์ผู้สวามิภักดิ์ 84,000 องค์ มีปรินายกแก้วเป็นหัวหน้า โปรดทรงละความพอพระทัยกษัตริย์เหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีโคนม 84,000 ตัว ที่พร้อมจะให้น้ำนมจนสามารถเอาภาชนะรองรับได้ โปรดทรงละความพอพระทัยโคนมเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีผ้าขมพัดเนื้อดี ผ้าฝ้ายเนื้อดี ผ้าไหมเนื้อดี และผ้ากำพลเนื้อดี รวม 84,000 โกฏ โปรดทรงละความพอพระทัยผ้าเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีสำรับ พระกยาหาร ที่มีคนนำมาถวายทั้งเช้าและเย็น 84,000 สำรับ โปรดทรงละความพอพระทัยสำรับพระกยาหารเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด 268 อานนท์ เมื่อพระเจ้ามหาสุทัศนะตรัสอย่างนี้ พระนางสุภัทธาเทวีทรงพระกันแสงหลังพระอสุชน ทรงเช็ดพระอสุชนแล้ว ได้กราบทูลพระเจ้ามหาสุทัศนะดังนี้ว่า ขอเดชะ ความพลัดพรากความทอดทิ้ง ความแปลเปลี่ยนอย่าเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทุกอย่างจะต้องมี พระองค์อย่าสวรรคต ทั้งที่ทรงมีอาลัยอยู่เลย เพราะการสวรรคตของผู้ยังมีความอาลัยเป็นทุกข์ การสวรรคตของผู้ยังมีความอาลัยบัณฑิตติเตียน พระองค์ทรงมีเมืองขึ้น 84,000 เมือง มีกรุงกุสาวดีราชธานีเป็นเมืองหลวง โปรดทรงละความพอพระทัยเมืองเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีปราสาท 84,000 องค์ มีธรรมปราสาทเป็นที่ประทับ โปรดทรงละความพอพระทัยปราสาทเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีเรือนยอด 84,000 หลัง มีเรือนมหาวิยูหะ เป็นที่ประทับ โปรดทรงละความพอพระทัยเรือนยอดเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีบัลลังก์ 84,000 บัลลังก์ เป็นบัลลังก์ทอง บัลลังก์เงิน บัลลังก์งา บัลลังก์แก้วบุษราคัม ลาดด้วยพรมขนสัตว์ชายยาว ลาดด้วยสักหลาด ลาดด้วยผ้าปักลวดลาย ลาดด้วยหนังกวางอย่างดี มีพนักสูง หุ้มนวมสีแดงทั้งสองข้าง โปรดทรงละความพอพระทัยบัลลังก์เหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยการดำรงพระชนเถิด ทรงมีช้าง 84,000 ช้าง มีเครื่องประดับทอง มีธงทอง คลุมด้วยตาข่ายทอง มีพญาช้างตระกูลอุโบสถเป็นช้างทรง โปรดทรงละความพอพระทัยช้างเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีม้า 84,000 ม้า มีเครื่องประดับทอง มีธงทอง คลุมด้วยตาข่ายทอง มีพญาม้าวลาหกเป็นม้าทรง โปรดทรงละความพอพระทัยม้าเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีราชรถ 84,000 คัน หุ้มด้วยหนังราชสีห์ หุ้มด้วยหนังเสือโคร่ง หุ้มด้วยหนังเสือเหลือง หุ้มด้วยผ้ากำพลเหลือง มีเครื่องประดับทองมีธงทอง คลุมด้วยตาข่ายทอง มีเวชยันต์ราชรถ เป็นรถพระที่นั่ง โปรดทรงละความพอพระทัยราชรถเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีแก้ว 84,000 ดวง มีมณีแก้วเป็นชั้นยอด โปรดทรงละความพอพระทัยแก้วเหล่านี้ โปรดทรงอย่าเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีสตรี 84,000 นาง มีนางแก้วเป็นหัวหน้า โปรดทรงละความพอพระทัยสตรีเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีคหบดี 84,000 คน มีคหบดีแก้วเป็นหัวหน้า โปรดทรงมีความพอพระทัยคหบดีเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีกษัตริย์ผู้สวามิภักดิ์ 84,000 องค์ มีปรินายกแก้วเป็นหัวหน้า โปรดทรงละความพอพระทัยกษัตริย์เหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีโคนม 84,000 ตัว ที่พร้อมจะให้น้ำนมจนสามารถเอาภาชนะรองรับได้ โปรดทรงละความพอพระทัยโคนมเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีผ้าโขมพัดเนื้อดี ผ้าฝ้ายเนื้อดี ผ้าไหมเนื้อดี และผ้ากำพลเนื้อดี รวม 84,000 โกฏ โปรดทรงละความพอพระทัยผ้าเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด ทรงมีสำรับ พระกยาหารที่มีคนนำมาถวายทั้งเช้าและเย็น 84,000 สำรับ โปรดทรงละความพอพระทัยสำรับพระกยาหารเหล่านี้ โปรดอย่าทรงเยื่อใยในการดำรงพระชนเถิด พระเจ้ามหาสุทัศนะเสด็จสู่พรหมโลก อานนท์ ต่อจากนั้นไม่นาน พระเจ้ามหาสุทัศนะก็ได้สวรรคต ท้าวเธอทรงมีความรู้สึกขณะใกล้สวรรคตเหมือนคหบดีหรือบุตรคหบดี ผู้บริโภค โภชนะที่ชอบใจ และก็ย่อมเมาในรสอาหาร ฉะนั้นพระเจ้ามหาสุทัศนะ เมื่อสวรรคตแล้วได้ไปเกิดในสุคติพรหมโลก อานนท์ พระเจ้ามหาสุทัศนะ ทรงเล่นอย่างเด็กอยู่ 84,000 ปี ทรงดำรงตำแหน่งอุปราช 84,000 ปี ทรงครองราชย์อยู่ 84,000 ปี ทรงดำรงเพศคฤหัสถ์ ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในธรรมปราสาท 84,000 ปี เพราะทรงเจริญพรหมวิหาร4ประการ หลังจากสวรรคตแล้วจึงไปเกิดในพรหมโลก พระผู้มีพระภาคทรงสรุปพระธรรมเทศนา อานนท์ เธอคงเห็นอย่างนี้ว่า พระเจ้ามหาสุทัศนะในสมัยนั้น คงจะเป็นคนอื่นแน่ แต่ไม่พึงเห็นอย่างนั้น เราเป็นพระเจ้ามหาสุทัศนะในสมัยนั้น เรามีเมืองขึ้น 84,000 เมือง มีกรุงกุสาวดีราชธานีเป็นเมืองหลวง มีปราสาท 84,000 องค์ มีธรรมปราสาทเป็นที่อยู่ มีเรือนยอด 84,000 หลัง มีเรือนยอดมหาวิยูหะเป็นที่อยู่ มีบัลลังก์ 84,000 บัลลังก์ เป็นบัลลังก์ทอง บัลลังก์เงิน บัลลังก์งา บัลลังก์แก้วบุษราคัม ลาดด้วยพรมขนสัตว์ชายยาว ลาดด้วยสักหลาด ลาดด้วยผ้าปักลวดลาย ลาดด้วยหนังกวางอย่างดี มีพนักสูง หุ้มนวมสีแดงทั้งสองข้าง มีช้าง 84,000 ช้าง มีเครื่องประดับทอง มีธงทองคลุมด้วยตาข่ายทอง มีพญาช้างตระกูลอุโบสถเป็นช้างทรง มีม้า 84,000 ม้า มีเครื่องประดับทอง มีธงทองคลุมด้วยตาข่ายทอง มีพญาม้าวลาหกเป็นม้าทรง มีราชรถ 84,000 คัน หุ้มด้วยหนังราชสีห์ หุ้มด้วยหนังเสือโคร่ง หุ้มด้วยหนังเสือเหลือง หุ้มด้วยผ้ากำพลเหลือง มีเครื่องประดับทอง มีธงทอง คลุมด้วยตาข่ายทอง มีเวชยันต์ราชรถเป็นรถพระที่นั่ง มีแก้ว 84,000 ดวง มีมณีแก้วเป็นชั้นยอด มีสตรี 84,000 นาง มีพระนางสุภัทธาเทวีเป็นอัครมเหสี มีคหบดี 84,000 คน มีคหบดีแก้วเป็นหัวหน้า มีกษัตริย์ผู้สวามิภักดิ์ 84,000 องค์ มีปรินายกแก้วเป็นหัวหน้า มีโคนม 84,000 ตัว ที่พร้อมจะให้น้ำนมจนสามารถเอาภาชนะรองรับได้ มีผ้าขมพัดเนื้อดี ผ้าฝ้ายเนื้อดี ผ้าไหมเนื้อดี และผ้ากำพลเนื้อดีรวม 84,000 โกฏ มีสำรับอาหารที่มีคนนำมาถวายทั้งเช้าและเย็น 84,000 สำรับ 271 บรรดาเมือง 84,000 เมืองในสมัยนั้น เราอยู่ครอบครองเมืองเดียวเท่านั้น คือกรุงกุสาวดีราชธานี ปราสาท 84,000 องค์ เราอยู่ในปราสาทหลังเดียวเท่านั้น คือธรรมปราสาท เรือนยอด 84,000 หลัง เราอยู่ในเรือนยอดหลังเดียวเท่านั้น คือเรือนยอดมหาวิยูหะ บัลลังก์ 84,000 บัลลังก์ บัลลังก์ที่เราใช้สอยคือบัลลังก์ทอง บัลลังก์เงินบัลลังก์งา หรือบัลลังก์แก้วบุษราคัม บัลลังก์ใดบัลลังก์หนึ่งเท่านั้น ช้าง 84,000 ช้าง ช้างที่เราขี่เชือกเดียวเท่านั้น คือพญาช้างตระกูลอุโบสถ ม้า 84,000 ม้า ม้าที่เราขี่ตัวเดียวเท่านั้นคือพญาม้าวลาหก ราชรถ 84,000 คัน ราชรถที่เราใช้คันเดียวเท่านั้น คือเวชยันต์ราชรถ สตรี 84,000 นาง นางกษัตริย์หรือนางแพทย์ คนเดียวเท่านั้นที่ปรนนิบัติเรา ผ้า 84,000 โกฏ ผ้าที่เรานุ่งมีเพียงคู่เดียวเท่านั้น จะเป็นผ้าขมพัดเนื้อดี ผ้าฝ้ายเนื้อดี ผ้าไหมเนื้อดี หรือผ้ากำพลเนื้อดีก็ตาม สำรับอาหาร 84,000 สำรับ สำรับอาหารที่เราบริโภค เพียงสำรับเดียวเท่านั้น คือข้าวสุกทนานหนึ่งเป็นอย่างมาก พร้อมด้วยกับข้าวพอสมควรแก่ข้าวสุกนั้น 272 ดูเถิดอานนท์ สังขารเหล่านั้นทั้งปวงล่วงลับดับไป ผันแปรไปแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้แล สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้แล สังขารทั้งหลายไม่น่ายินดีอย่างนี้แล อานนท์ข้อนี้จึงควรเบื่อหน่าย ควรคลายกำหนัด ควรจะหลุดพ้นไปจากสังขารทั้งปวงโดยแท้ อานนท์ เรารู้ว่าการที่เราเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ครองราชย์โดยธรรม เป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ได้รับชัยชนะ มีราชอาณาจักร มั่นคง สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการ ได้ทอดทิ้งสรีระไว้ณสถานที่นี้ถึง7ครั้งแล้ว การทอดทิ้งสรีระครั้งนี้เป็นครั้งที่7อานนท์เราไม่เห็นสถานที่อื่นใดในโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ที่ตถาคตจะทอดทิ้งสรีระเป็นครั้งที่8เลย พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา ได้ตรัสเวยากรณภาสิทธินี้แล้ว จึงได้ตรัสพระคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบแห่งสังขารเหล่านั้น เป็นความสุข มหาสุทัสสนสูตรที่4จบ